เปิดให้พี่น้องมาไกลๆเลยนี่ นี่เป็นไงพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งให้นะ นี่เบิ่งให้นะพี่น้อง เป็นไงอีกนี่ พี่น้อง เพิ่นหวานกินนวลเลย ผม มื้อนั้นผมกินบ่เป็น <laughs> อื้อหือ หวานๆเลยพี่น้อง นี่ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายเนาะครับ สู่ผู้สู่คนนะพี่น้องเด้อ มาพบมาพ้อกับช่องจ่าชาติทุ่งลา channal นะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะครับ เอาเมนูมาฝากพี่น้องเป็นเมนู <laughs> บักพร้าวเด้อพี่น้องเด้อ นี่บักพร้าวกะทิ แก้มือมื้อนั้น แล้วก็แก้มือมื้อนี้นำ มื้อนี้จ่าชาติถ่ายคลิปไปแล้ว เสียงบ่ออกอีกพี่น้อง ไมค์หมดถ่าน บ่แม่นหมดถ่านดอก แบตเบิด โอ้ย มันมีแต่แนวเด้พี่น้อง <laughs> เอาก็บ่เป็นหยังเนาะครับ ก็มีการผิดพลาดทางเทคนิคจักหน่อยเนาะ ก็เป็นคลิปจ่าชาติตั้งใจเฮ็ดอย่างคักเด้อพี่น้องเด้อ เป็นคลิปต้มปากหนามเปื่อยๆเนาะครับ เสียดายแฮงพี่น้อง เอามาสู่พี่สู่น้องกินแซ่บๆนะ <laughs> มันเป็นลายต่างกันเนาะ เอามา มื้อนี้ก็บ่เป็นหยัง เอานี่ล่ะแก้มือด้วยขนมหวานตบท้ายซะ อันนี้ก็เพียงใน <laughs> คันเน่าก็แล้วไปเด้อพี่น้อง แล้วก็ลงเรือมัน เพราะว่าผมสั่งมาแต่หลายมื้อแล้ว นี่ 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 ได้ไปพี่น้อง ได้ไป เดี๋ยวคอยก่อน เป็นมะพร้าวกะทิ โอ้ เป็นไงพี่น้อง มันคันอยู่หลายมื้อเลยสิเป็นไงบุ โอ้ย โอ้ย มันสิได้ติพี่น้อง เอา มีลุ้น มีลุ้น มีลุ้นพี่น้อง <laughs> มาลุ้นไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มันมีปาฏิหาริย์อยู่บ่ <laughs> เอา บ่ทันสอดไปทางนี้ก็เลย เดี๋ยวทางนี้ขึ้นนำกันซั่น โอ้ นี่ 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 เปิดให้พี่น้องมาไกลๆเลยนี่ นี่ เป็นไงบุพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งให้นะ นี่ เบิ่งให้นะพี่น้อง เป็นไงอีกนี่ <laughs> ผมแช่เย็นไว้เด้อพี่น้องเด้อ มันก็สิเป็นประมาณนี้แหละพี่น้อง โอ้ย นี่ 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 น้ำเยิ้มๆเลย มันสิออกมันๆนะพี่น้องเด้อ นี่ นี่ กะมื้อนี้ก็ใส่กับน้ำแดงเนาะ นี่ เดี๋ยว กินมื้อนั้นผมกินผิดวิธี มื้อนี้เขากินแบบนี้เลยพี่น้อง เทเข้าไปเลย น้ำเฮลซ์บลูบอย หวานชื่นลื่นลมเพิ่นว่า บ่ได้ค่าโฆษณาเพิ่นดอกพี่น้อง เอ้า นี่ล่ะ ก็สิประมาณนี้ นี่ ตักกินโลดพี่น้อง เพิ่นหวานกินนวลเลย มื้อนั้นผมกินบ่เป็น <laughs> อื้อหือ หวานๆเลยพี่น้อง นี่ นี่ โอ้ คักขนาดพี่น้อง <laughs> โอ้ย มันแม่นมื้อของจ่าชาติบ่พี่น้องเอ้ย มันคือเป็นจั่งซี้ แบตไมค์หมดบ่พอ แบตกล้องหมดอีกว่าหั่น โอ้โห อิหยังน้อนี่เนาะ โอ้ย ยอม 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 พี่น้องเอ้ย ให้จ่มจักบาดแหน่เถาะ จ่มให้เจ้าของนี่ล่ะ มันเป็นจั่งใดคักจั่งใดแหน่แท้พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย เอา จวดต่อพี่น้อง จวดต่อ โอ้ย มีแต่แนวอยู่เนาะพี่น้อง <laughs> นี่ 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 เอา โอ้ย ผมงึดหลายเลยพี่น้องเอ้ย แบตไมค์หมดบ่พอ แบตกล้องหมดอีกพี่น้อง ใช่ไหมครับมันเนี่ย เพิ่มความหวานจังหน่อยนะ พี่น้องว่าอย่ากินแต่ดิบเลย กินขนมหวานมันกันนะ นี่พี่น้องเป็นเลย ขนมหวานก็ยังสีแดงอยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่ากินนวลจั่งซี้เลยพี่น้อง นี่ ก็คือเอาละเพจบักพร้าวกะทิที่ผมเคยสั่งมาแหละพี่น้อง เมื่อนั้นผมสั่งมาสองหน่วย ผมแช่ตู้เย็นไว้ ก็ยังกินได้อยู่ อิหยังหมดอีกเนาะบัดนี้เนาะ <laughs> งึดหลาย ผมสั่งมาทีแรก ผมว่ามันให้กินแต่น้ำนะพี่น้อง <laughs> อยากมาเจ้าของอยู่ <laughs> นี่เนาะพี่น้อง บ้านนอกเข้ากรุงเนาะ เราเป็นมาเถอะเนาะ เทใส่แบบ อ๋อ รสชาติว่าติพี่น้อง มันสิออกมันๆ เด้อพี่น้องเด้อ บ่หวานแฮง หวานน้อยๆ แต่ออกมัน ผมเห็นน้ำทีแรกไหมพี่น้อง น้ำที่มันเยิ้มๆ เนาะ ผมจินตนาการทีแรกผมว่า โอ้ ก็สิคืออันน้ำเผิ้ง น้ำมิ้มเฮานี่ล่ะ แต่หั้งบ่แม่นนะพี่น้องเด้อ บ่หวาน หวานน้อยๆ บ่หวานแฮงปานนั้นนะ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เอ้า กับตัวนี้ก็เป็นคลิปแก้เขินนะพี่น้อง เขินซุแนว มีซุแนว ทั้งแบต แบตไปก็หมด เสียงก็บ่ออก แบตกล้องก็หมดอีก เอ้า เนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิหมดอีกละ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ การกระทำใดวาจาใดที่บ่สุภาพ จ่าชาติทุ่งกุลาขอโทษขออภัยพี่น้อง FC สุขุสุคนนะพี่น้องเด้อ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้จ่าชาติทุ่งกุลาเด้อพี่น้องเด้อ ครับ สำหรับมื้อนี้สิจากลาพี่น้องไปเท่านี้นะครับ กับบรรยากาศฮ้อนๆ เอาๆ เลยพี่น้องเอ้ย ก็สิจากลาพี่น้องไปเท่านี้ สวัสดีครับ